สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องเกาะลอยหมู่บ้านประหลาดที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ย มาจากคำบอกเล่าของชายชราอายุ70 ปี ชื่อคุณตาเย็น เล่าให้พระเณรที่วัดวิสุทธิยาราม หรือวัดศาลาวังปูอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชฟัง เมื่อปีพ.ศ. 2501 ซึ่งตอนนั้นผมอายุได้17 ปี บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้ และตอนนี้เป็นตอนที่13มีชื่อตอนว่า ประจันหน้าคนชั่ว ตอนที่ข้างนอกมีคว้าแลบคว้าร้องฝนตกหนัก พายุพัดแรงน้ำขังจนดินเหลวเป็นโคลน นั่น ไกวันขวัญข้าวคนนาทีบาลีมะกาโยกิน ลีลาและเย็น ยืนมองดูอยู่คนละกว้างรั้วไม้ไผ่ เด็กๆพากันหัวเราะต่อภาพหลอนที่โยกินทำให้เกิดขึ้น แล้วต่างก็พากันยืนหัวเราะชอบใจ ขี้โลภกันนะ เราแกล้งเขาได้แค่นี้ มากกว่านี้ถ้าเขาตายเราก็จะเป็นบาป โยกินพูด พวกเธอน่าจะทำอย่างไรก็ได้ให้หนักกว่านี้ ให้พวกเขาเข็ดหลาบไม่ขี้โลภอีก แล้วฉันก็ได้กลับไปอยู่กับพ่อแม่อย่างเป็นสุขเสียทีเย็นพูด เราไม่สามารถที่จะทำให้ใครหมดโลภโกรธหลงได้หรอก และแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถจะทำได้ ถ้าทำได้ป่านนี้สำเร็จอรหันต์กันหมดแล้ว ทั้งประเทศไม่มีคนชั่ว แล้วพวกเราก็ไม่ต้องแยก มาอยู่เป็นหมู่บ้าน เป็นโลกของเรา เราก็ปรารถนาที่จะให้เป็น แต่เราทำไม่ได้โยกินตอบ เด็กๆพากันยืนดูพวกคนขี้โลภ พากันเดินลงเรือแล้วพายเรือกลับไป ด้านซ้ายของเมืองลับแลหรือเกาะลอย เป็นลำน้ำกว้างใหญ่คล้ายทะเลสาบ แต่ตอนล่างลงไปกลับแคบ เพราะในอดีต 2,000 กว่าปี บริเวณนี้คือทะเล ส่วนทะเลบริเวณที่ตื้นขึ้นภายหลังกลายเป็นทุ่งนาและป่าพรุ เกาะลอยคือเกาะเล็กๆอยู่ทางด้านตะวันตกของหาดทรายแก้ว อันเป็นที่ตั้งเมืองนครศรีธรรมราช ด้านขวาหรือด้านตะวันตกคือแผ่นดินใหญ่ บ้านโมกลานมีทิวเขาเขียวหรือทั่วเขาหลวงเป็นจากภาพอยู่ด้านหลัง บางคนเล่าว่าเคยมีเรือบรรทุกสินค้าเข้าของทองเงิน มาล่มลงใกล้หาด ก่อนหาดจะตื้นกลายเป็นแผ่นดิน บ้านปากพะยิงคือปากแม่น้ำ ที่ตัดแบ่งแนวหาดทรายแก้วออกเป็นสองซีก ซีกขวาต่อมาเป็นเขตอำเภอท่าศาลา ซีกซ้ายติดเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เรือที่จะผ่านหาดช่วงนี้เพื่อไปสู่อ่าวด้านใน วงเล็บด้านตะวันตกของเมืองนคร เกิดเกยตื้น ต่อมา เรียกบ้านพระยิงหรือพระหญิง พระคือปะทะยิงคือผู้หญิง ซึ่งมีอาชีพปั้นหม้อ เรือสินค้าเข้ามาซื้อหม้อไปขายชวา มลายู อินโดนีเซีย ต่อมาเป็นบ้านปากพระยิง และเพราะอ่าวด้านในตื้นแคบลง ในการต่อมาทำให้คลองมะยิงหรือพระยิงกลายเป็นลำคลองสายเล็กๆ เย็นคงอยากกลับบ้านเต็มทีแล้วสิ เย็นเบื่อที่นี่แล้วใช่ไหม ที่นี่มันไม่สนุกเหมือนโลกภายนอก ขวัญข้าวตัดพ้อ เปล่าหรอก แต่ฉันอยู่นานๆเกรงใจพวกเธอต่างหาก ฉันเป็นคนภายนอก ร่างกายสกปรกเพราะกินเนื้อสัตว์ อุจจาระก็เหม็น หลายคนที่นี่อาจจะรังเกียจ เย็นแกล้งว่า ถึงเธอจะเป็นคนจากภายนอก แต่เธอเป็นคนดีมีศีลห้า เธอไม่เคยทำอะไรผิดศีลเลย ตั้งแต่เข้ามาอยู่กับเราที่นี่ อาหารเนื้อสัตว์เธอก็ไม่ได้กิน กินแต่หัวเผือกหัวมัน ผลไม้หวานหวานจืดจืดแล้วก็ไม่เห็นว่าเธอจะบ่นว่าเดือดร้อนในเรื่องกิน เราจึงไม่รังเกียจ ถ้าเธออยากจะอยู่ที่นี่นานๆ ขวัญข้าวพูด เย็นพูดว่า งั้นเอาอย่างนี้ไหม พวกเธอออกไปอยู่กับฉันที่บ้านฉันบ้าง ไม่ไปอยู่ไปเที่ยวบ้างก็ได้ พ่อกับแม่ฉันจะได้เลิกเป็นห่วงฉันเสียที ฉันเองก็จะได้หายจากคิดถึงพ่อแม่บ้าง นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ตั้ง3 อาทิตย์แล้วนะ พ่อกับแม่คงจะเป็นห่วงฉันแย่ เราไปเยี่ยมเยียนประเดี๋ยวเดียวน่าได้ แต่ไปอยู่นานๆหรือค้างแรมไม่ได้ มันผิดกฎของหมู่บ้านเรา ห้ามไปค้างไปอยู่ร่วมกลุ่ม ร่วมหมู่กับคนภายนอก คนนาทีพูด ทำไมล่ะ ทำไมคนลับแลจึงไปคบค้ากับคนภายนอกไม่ได้ เย็นถามสีหน้าไม่สู้ดี คนภายนอกกินเนื้อสัตว์ ร่างกายสกปรกมีกลิ่นเหม็น เราทนกลิ่นเหม็นเหงื่อสาบไคลของพวกเขาไม่ได้ คนทีตอบอีกโดยไม่มีมารยาท เพราะมารยาทคือมารยา เป็นการโกหกเสแสร้งแกล้งทำ เพื่อเอาใจคนอื่น ขณะที่สังคมของคนลับแล ไม่มีสิ่งที่เป็นมารยาดังว่านี้ ใครผิดใครไม่ดีก็ว่ากันไปตามผิด โดยไม่มีปิดบังหรือรักษาหน้า งั้นทำไมพวกเธอจึงทนกลิ่นคายของเราได้ล่ะ เราก็มาจากพ่อแม่ที่กินเนื้อสัตว์ เย็นถามเสียงสีหน้าเศร้าเธอยังเป็นเด็ก กลิ่นกายยังไม่เหมือนผู้ใหญ่ อีกอย่างพอเธอมาอยู่กับเราที่นี่ มากินข้าวกล้องเผือกมันผลไม้อย่างเรา ได้อาบน้ำแร่แช่ในลำธาร กลิ่นคายของเธอก็หายไป บาลีซึ่งไม่ค่อยพูดพูดขึ้นบ้าง เอ๊ะ น้ำในลำธารที่เราไปอาบกันนั่นนะเป็นน้ำแร่หรือ ไม่ยักกะรู้เย็นว่า มันเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน ผ่านชั้นหินแร่ใต้ภูเขา เป็นน้ำที่บริสุทธิ์เหมาะกับสัตว์และมนุษย์ได้ดื่มกิน เพื่อสืบชีวิต ต่อชีวิต แถวบ้านเธอเขาก็ขุดลงไปใต้ดินเอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้ไม่ใช่หรือโยกินถาม ใช่ แถวบ้านเราขุดเอาน้ำจากใต้พื้นทรายขึ้นมาใช้เพราะในลำคลองน้ำกร่อยกินไม่ได้เย็นตอบ แต่เราน่าจะหาโอกาสไปเที่ยววัด หลวงพ่อแดงกันบ้างนะ ไปกราบนมัสการท่าน ท่านเป็นพระมีศีลบริสุทธิ์ ไม่ฉันเนื้อสัตว์อันเป็นต้นเหตุแห่งการฆ่าสัตว์ พวกเราสามารถที่จะไปคลุกคลีกับท่านได้โยคินเอ่ยขึ้นอีก จริงสิเราไปเล่นกับเย็นที่นั่นก็ได้ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับชาวบ้านอื่นๆ เพราะอย่างเราแต่งกายแบบนี้ไปเที่ยวเดินเกะกะให้ชาวบ้านเห็น เขาต้องว่าเราบ้าแน่ๆ หรือไม่ก็อาจจะสงสัยว่า พวกบ้าหลุดมาจากโลกไหนวะ มกาพูดแล้วหัวเราะ โยคินจึงพูดขึ้นกับเย็นว่า แต่พวกเราจะต้องไปขออนุญาตจากพ่อกบินหรือไม่ก็ถามพ่อเฒ่าเวสารัตเสียก่อน พวกเราจึงจะออกไปจากหมู่บ้าน ปัญจศีลคามได้ เย็นทำหน้างงๆโยคินจึงอธิบายว่า คือการที่เราจะออกไปจากหมู่บ้านของเราทุกครั้ง เราต้องได้รับอนุญาตจากนายบ้านหรือผู้ช่วยนายบ้านเสียก่อน จะออกไปเฉยๆแบบยังไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้มันผิดกฎหมู่บ้านของพวกเธอนี่ชื่ออะไรนะ เรามาอยู่ตั้ง3 สัปดาห์แล้ว เคยได้ยินพวกเธอเรียกครั้งสองครั้ง ยังจำไม่ได้สักที ตะกี้ได้ยินก็ฟังไม่ทันอีก อะไรคำนะ เย็นถาม ปัญจศีลคาม ขวัญข้าวช่วยสะกดให้ช้าๆยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่พวกเราไม่ได้พูดถึง ลีลาสาวน้อยผู้มีลักษณะการเดิน อันงดงามกล่าวขึ้น พวกเราลืมไปแล้วหรือว่า คนภายนอกหากไม่ใช่ผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ จะมองเราไม่เห็น คืนเราออกไปเที่ยวกับเย็นคนเขาเห็นเย็นแต่ไม่เห็นเรา เวลาเย็นพูดกับเราเล่นกับเรา เขาจะได้หาว่าเย็นเป็นบ้า ความยุ่งยากจะเกิดขึ้นกับเย็น คนนาทีรำพึงขึ้นว่าจริง ข้อนี้เราลืมคิดไป เราไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเราจึงไม่ค่อยรู้ว่าคนภายนอกมองเราไม่เห็น อ้าวแล้วทำไมที่เราจึงมองเห็นพวกเธอได้ล่ะเย็นทวง ขวัญข้าวตอบว่า เธอเห็นเราสิเพราะเธอมาอยู่กับเราในเขตหมู่บ้านปัญจศีลคามของเรานี่ อีกอย่างตอนนี้เธอก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ทุกข้อ ศีลเราจะบริสุทธิ์ได้อย่างไรในเมื่อเราไม่เคยถือศีล ไม่เคยรับศีลจากพระ พบพระเราก็ไหว้เฉยๆเย็นแย้งอีก ขวัญข้าวจึงอธิบายว่า ศีลไม่ใช่สิ่งของที่ใครจะรับจากใครแล้วเอามาถือไว้ แต่ศีลคือการงดเว้นจากความชั่ว5 ข้อ8 ข้อหรือ10 ข้อ ตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เป็นขั้นๆ ใครปฏิบัติความดีขั้นไหนเมื่อไรก็นั่นแหละคือผู้มีศีลบาลีจึงอธิบายว่าใช่ ดีกว่าคนบางพวกที่ไปขอรับศีลจากพระ แล้วบอกกับใครๆว่าตนถือศีล แต่ถือไม่ได้หรือไม่ได้หรือได้แต่ไม่ครบทุกข้อ ที่ถือได้ก็ถือแบบหลวมๆดูเหมือนบาลีจะถนัดในการแจกแจงเรื่องนี้ ถือยังไงหลวมๆเย็นถาม บาลีจึงอธิบายต่อ ก็ถือบ้างไม่ถือบ้างเช่นบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ แต่เลี้ยงสัตว์ไว้ให้คนมาซื้อไปฆ่า หรืออยากกินไก่ก็ไปซื้อไก่แล้วให้คนอื่นฆ่าให้ หรือไม่ลักขโมยเองแต่ให้ใครขโมยมาขายถูกๆก็รับซื้อไว้ วายโยคินกลัวเรื่องจะยาวจึงถามพวกพ้องว่า ตกลงว่าเราจะไปที่วัดปากพะยิงกันเมื่อไรดี อีก3 วันดีไหม เราจะลองไปถามพ่อเฒ่าเวสารัตก่อนแล้วถามพ่อกบินด้วยไกวันให้ความเห็น โยคินหลับตามองเห็นเหตุการณ์ก่อนสรุปว่าดีเลย วันนี้หลวงตาแดงเพิ่งจะกลับไปถึงวัด ท่านเพิ่งกลับไปยังเหนื่อยๆเราให้ท่านพักผ่อนสัก2-3 วันก่อน ก่อนจะไปรบกวนท่าน ครบ3 วันที่คณะของเย็น หรือเพื่อนๆจากหมู่บ้านปัญจศีลคาม จะมาที่วัด หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงก็ต้องรับแขก ที่ท่านไม่เคยคิดว่าพวกมันจะมา คือ มีชาย7 คน ทุกคนขี่ม้ามาคนละตัว ในจำนวนคนที่มาทั้งหมดคือกำนันเทิม อีก6 คนคือบรรดาสมุนบริวารอ้าวไปไหนกันมาละโยม วันนี้ทำไมมาถึงมาเยี่ยมอาตมาได้ล่ะ หลวงพ่อแดงถามไปตามมารยาท ทั้งที่ท่านล่วงรู้อยู่แล้วว่า คนพวกนี้จะมาหาท่าน ด้วยเรื่องอะไร ก็มาหาหลวงพ่อนั่นแหละ กำนันเทิมลงจากหลังม้า ผูกม้าไว้ที่ต้นมะม่วงข้างกุฏิ แล้วเดินมานั่งลงบนแคร่หน้ากุฏิหลังน้อยของหลวงพ่อ ยกมือไหว้พอเป็นพิธี พวกสมุนอีก6 คนพากันผูกม้าของตนไว้กับต้นไม้ใกล้ๆกุฏิหลวงพ่อแดงแล้วก็ทำตามลูกพี่ กุฏิหลวงพ่อแดงทำด้วยเศษไม้ สภาพรอบกุฏิครึ้มไปด้วยต้นไม้แต่ดูไม่รก เพราะหลวงพ่อจะคอยกวาดใบไม้ไว้เรียบ วันละ 2-3 หนเป็นอย่างน้อยผมรู้ดีว่า หลวงพ่อเป็นพระรูปเดียวที่สามารถที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านนั้นได้ กำนันเทิมเข้าเรื่องที่ตั้งใจมาหา ดูความเร็วของคนพวกนี้สิครับ จากที่บังคับเด็กไม่ได้คราวนี้จะมาบังคับข่มขืนใจแม้กระทั่งพระ หลวงพ่อแดงเงียบเพราะถ้าปฏิเสธ ก็เป็นเท็จ เลยนั่งฟังเฉยอยู่ลองฟังดูที่ไอ้กำนันมันพูด ผมว่าหลวงพ่อน่าจะร่วมมือกับเรา พาพวกเราเข้าไปที่หมู่บ้านประหลาดนั้น เราอาจจะได้ทองคำมาพัฒนาวัดให้เจริญ ผมรับรองจะสร้างตึกหลังสวยๆให้หลวงพ่ออยู่หนึ่งหลัง พรั่งพร้อมด้วยปัจจัยสี่เต็มกุฏ ถ้าหลวงพ่อพาเราเข้าไปที่นั่นได้ หลวงพ่อแดงตอบว่า อาตมาอยู่ของอาตมาอย่างนี้ดีแล้วโยม อาตมาไม่ต้องการตึกหรูๆวัดสวยๆ แต่ชอบวัดป่าๆอย่างที่อาตมาอยู่นี่แหละดีที่สุดแล้ว กำนันเทิมจึงพูดสะบัดสะบัดอย่างไม่ค่อยพอใจ คำตอบของหลวงพ่อแดงขึ้นว่า แต่ผมอยากจะเข้าไปที่หมู่บ้านนั้น ไปดูให้เห็นกับตาว่าหัวขมิ้นที่หมู่บ้านนั้นมีเป็นทองคำจริงไหม ถึงเขาจะมีจริงมันก็เป็นของเขา เขาจะให้เราหรือไม่ก็ได้ ความจริงโยมกำนันก็ได้มาก็ได้พยายามมาหลายครั้งแล้วนี่ที่จะเข้าไป แล้วผลมันเป็นอย่างไรล่ะ หลวงพ่อแดงถามพร้อมยิ้มเป็นในๆเราไม่มีวาสนาบารมีมากพอที่จะเข้าไปได้ แต่ถ้าหลวงพ่อช่วยนำเราเข้าไป เราจะเข้าไปได้อย่างสบายสบาย กำนันเทิมย้ำคำเดิมอีก อาตมาเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติปัจจัยภายนอก ไม่สนใจโลกต่างมิติ อย่าให้อาตมาไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลย แม้ว่าผมจะมาขอร้องให้ช่วยสักครั้งอย่างนั้นแหละ กำนันเทิมเสียงกล้าว บทจะโกงกำนันเทิมไม่เคยเลือกพระเลือกเจ้า ไม่ว่าใครทั้งนั้น อาตมาปฏิบัติธรรมไปตามแนวของอาตมา โดยไม่มีข้อยกเว้นกับใคร หลวงพ่อแดงยังคงยืนยัน งั้นผมเสียใจที่จะต้องทำอะไรรุนแรงกับหลวงพ่อ ไอ้โชดไอ้แอบไอ้วาด จับหลวงพ่อแดงมัดใส่กระสอบพาขึ้นหลังม้า อย่าให้ชาวบ้านเห็น แล้วพาไปขังอย่าให้ฉันข้าวฉันน้ำดูสิท่านจะอดทนอาหารได้สักกี่มื้อ กำนันตัวแสบออกคำสั่ง พอดีวันนั้น เป็นวันปลอดเด็กวัด เด็กวัดสักคนก็ไม่มี เพราะต่างลากลับไปบ้านกันหมด จะกลับมาตอนค่ำๆได้เวลาทำวัดเย็น ครับตอนนี้ก็คงต้องขอจบไว้ ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือติดตามได้ใน Facebook ในชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองเป็นภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ